สแปลชได้ทั้งลุ้นได้ทั้งแลกแจกไม่อั้น
มินิเมทสเปรด
ได้ทั้งลุ้นได้ทั้งแลกแจกไม่อั้น
มาแล้วโอ้โหเยอะมาก
วันนี้เป็นวันดีเราจะจับแจกกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ย้ำกันก่อนว่าวิธีการง่ายๆเลย
อ้าวย้ำ
แค่อร่อยสดชื่นกับมินิเมทสเปรดครับแล้วอย่าลืมนะครับเก็บนี่เลยฝาจีบหรือว่าจะเป็นฝากล่องน้ำภาษาไทยของมินิเมทสเปรดก็ได้
นี่
เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับให้ชัดเจน
ส่งมาที่ตู้ปน10รังสิตปทุมธานี12130
ลุ้นรับเลยนะครับจี้ทองคำสเปซมูลค่า
10,000 บาท
ใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวจะนึกว่ารางวัลเดียวอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่นะอาทิตย์หนึ่งแจกถึง7รางวัลด้วยกันครับ
7 รางวัลครับ
รวมแล้ว91รางวัลมูลค่า 910,000 บาท
หมดเขตรับชิ้นส่วนนะครับ7 ธันวาคมนี้ครับเจ้านาย
อ้าวหรือว่าหลายๆคนบอกว่าแค่ส่งมาลุ้นไม่พอครับพี่
ครับ
เขามีโปรโมชั่นเพิ่มให้ด้วยว่านี่สะสมฝามินิเมทสเปซครับพี่แล้วก็สามารถเก็บเยอะๆนะไปแลกซื้อมือถือซัมซุงรุ่นพิเศษได้ด้วยเหมือนกันนะ
อยากรู้แล้วครับว่าแลกยังไงติดต่อยังไงครับ TG Phone ทุกสาขาทั่วประเทศ
นี่ตามเบอร์นี้เลย
นี่
มาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้จี้ทองคำสเปรดจะเป็นของใครกันบ้าง
โอ้โห
มาดูกัน อ้าวยินดีด้วยนะครับ ย้ำกันเลยครับว่างานนี้ยิ่งส่งมาก
ยิ่งมีสิทธิ์มาก
มินิเมทสเปรด
ได้ทั้งลุ้นได้ทั้งแลก
แจกไม่อั้น
มินิเมดสเปรชรสเข้มเต็มรสส้ม
ครับมาในช่วงระเบิดเถิดเทิงรุ่น 3 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งระเบิดครับสนับสนุนโดยมินิเมทสปา เราจะแข่งเกมกันนะครับฝั่งไหนชนะเนี่ยจะได้เปิดคนละหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
เร็วจริงๆ
หลังแผ่นป้ายจะมีจำนวนฝามินิเมทสเปซซ่อนอยู่ตั้งแต่ 1 ฝาจนถึง 100 ฝาสะสมไว้ทุกสัปดาห์ครับ จนครบ 3 เดือนใครมีน้อยที่สุดจะถูกทำโทษในโดมระเบิดครับ ครับผม เกมในวันนี้นะครับ ที่เราจะแข่งกันมีชื่อเกมว่าท่าทาแดนซ์
เกมท่าทาแดนกติกา ให้ทั้งสองทีมยืนเรียงสลับฟันปลา จากนั้นทั้งหมดเต้นตามจังหวะเพลง พร้อมกับส่งกระป๋องแป้งไปเรื่อยๆ เมื่อได้ยินเสียงนกหวีดดังขึ้น กระป๋องแป้งอยู่ที่ใคร จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นป้าย ทีมไหนโดนทาแป้งน้อยที่สุดก็ชนะไปเลยครับ
พร้อมแล้ว music มา ตบตบตบ เทมาแล้วอาจจะไปทาสายป่านก็ได้นะและคำสั่งแรกนะครับพร้อม1 2 3
โอ้ที่แท้คุณโหน่งก็โดนทาตัวเองครับดูสิครับน้องสายป่านสะใจเชียว
แต่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าคนอื่นโดนแบบผมต้องทาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแปะนิดแปะหน่อยผมไม่ยอมนะครับ
เอาเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันนะเท่าเทียม
ลูกป่านก็เหมือนกัน
ลูกป่านโอเคป่ะ พร้อมแล้ว music มา ผมหันหลังนะผมหันหลัง
ผมดูอยู่ เฮ้ย ผมดูอยู่นะครับ ครับ
อ้าวพร้อมแล้วครับหมายเลข2คำสั่งคืออะไรครับ1
ค่ะ
2 3
ขวามือ
คุณผู้ชมครับลักษณะคุณเท่งยังงงอยู่นะครับเดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเท่งครับ
เพราะฉะนั้น
ข้างมันไม่โดน
พอแล้ว
สรุปนะครับตอนนี้สีส้มโดนไป2คนแล้วนะครับ พอแล้ว music มา
พูดไหม
พูดว่า
ผมขอย้ายสีได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
อ๋อเหรอ
แพ้เขาแพ้2ย้ายสีอ้าวพร้อมแล้วคำสั่งที่3คือ
อย่าให้โดนตัวเองนะ
คือ1 2 3
โอ้ไม่น่าเลยนะครับน้องมิ้วสาวสวยของเราโดนแป้งซะแล้ว
คือพี่อยากพูดว่าพี่อยากช่วยทาน
เอาแล้วมีลุ้นมีลุ้น
อ้าวสีน้ำเงินของเราโดนแป้งซะแล้วแบบนี้สีส้มก็มีสิทธิ์ตีตื้นนะสิครับ
เลยคลิกเลยนะก่อน
เหลืออีก2คำสั่งจะดูว่าสีไหนเหลือคนเยอะสุดนะครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้ว music มา
เดี๋ยวโดนแน่
โอ้ซ้ายก็ไม่เอาขวาก็ไม่รับคำสั่งเป็นอะไรดูกันเลยครับ
นี่โยนอันนี้ก็ไม่รับอันนี้ก็ไม่รับ ไม่แน่อาจจะโดนคนอื่นก็ได้
เทมาเลยเทมาเลยคำสั่งที่สี่
1 2 3
สรุปนะครับเกมทาทาแดนนะครับสีที่ชนะคือสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินมีสิทธิ์สะสมนะฮะจำนวนฝาจีบของมินิเมสสแปลดว่าจะได้กี่ฝาจาก 18 แผ่นป้ายนะครับอ้าวเรามาดูว่า 18 แผ่นป้าย